ทั้ง พ่อทั้งแม่ของพี่ สอนพี่มาว่าเกิดเป็นเจ้า ต้องรับใช้ประชาชน พี่ก็อยู่ เพื่องานนั้นแหละ อะไรที่จะช่วยให้ คนไทย ทุกข์น้อยลง พี่ก็จะทำ
วิทย์ศิลป์วิสิตสร้าง วัฒนา ทะเปี่ยมพระปรีชากอบเกื้อ ทวยราช ทุกทิสา แสนสุข อุ่นเพราะพระเอื้อเฟื้อ อุ่นทั้งกายใจ
ชนไทยไขวัดอ้างเฉลิมพระชน แล้วเทพไตรรัตดลสวัสดิ์แล้ว โลกชื่นดุจเย็นฝนชุบโลก สารสืบพระคือแก้ว ก่องล่า สืบสาน